สวัสดีครับเจ้าป่ารีแอคชั่นนะฮะเช้านี้จะมารีแอคชั่นหนัง Hunger Game The Ballad of Songbirds and Snakes นะครับผมปล่อยตัวอย่างมาเมื่อวานนี้นะครับผมยังไม่ดูเลยไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นนกกับ งูนะครับผม เป็นหนัง prequel นะฮะย้อนกลับไปในอดีตนะ ดูตัวอย่างก่อนนะฮะ มีโรงเรียนด้วยว่ะ
I am honored to introduce to you the creator of the Hunger Games
เริ่มมี Hunger Game แล้วนะฮะมีเกมละแต่เป็นครั้งแรกๆนะครับ
Highbottom.
ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่
I have summoned you all here for the 10th annual reaping ceremony.
ซึ่งก็จะมี game master ปกตินะฮะ
Children from each district to fight to the death in the Hunger Games.
นี่นะฮะ
From District 12,
เขต 12 นะครับผม ราเชลเซกเลอร์ นำแสดงโดยราเชลเซกเลอร์
There has been a change this year.
<laughs>
As a mentor, Mr.
เข้าเกมแล้วครับ อันนี้สโนว์นะฮะตอนหนุ่ม
These children into spectacles, not survivors.
What does my mentor do besides bring me roses?
I do my best to take care of you.
เขาก็ต้องเป็นคนดูแล
Start by thinking I can actually win.
ผู้เข้าแข่งขันนะครับ
I'm Lucky Flickerman, first ever host of the Hunger Games.
Enjoy the show.
5, 4,
Enjoy the show.
3,
ทำย้อนยุคนะทีวีต่างๆนะฮะ
Enjoy the show.
Run.
Enjoy the show.
What happens in there, fueled with the terror of becoming prey. See how quickly we become predator? See how quickly civilization disappears?
There's a natural goodness built into us all.
น่าสนใจ
We can step across that line into evil or not.
You hear that, boy? It's the sound of snow falling.
วันขอบคุณพระเจ้านะฮะ
How wonderful that we all get to be here for someone's final performance.
It's not just about winning.
Everything is about winning.
You're monsters! All of you!
It's the things we love most that destroy us.
The Hunger Game นะฮะกลับมาแล้วนะครับ หลังจากเว้นไปนะฮะ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับ เราไปดูตัวอย่างอีกทีนะครับผม หลังจากเว้นไปหลายปีนะฮะประมาณสัก 7-8 ปีอะฮะ หนังสือเล่มนี้นะฮะของซูซานเน่คอนลินนะฮะนั่นก็คือ The Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยก็ถูกทำมาเป็นหนังแล้วนะฮะที่จะเข้าฉายในช่วงปลายปีนี้นะครับผมอีกประมาณสัก 5-6 เดือนนะ เดือนพฤศจิกายนนะครับผมหนังเนี่ยมันจะเล่านะในช่วงของต้นๆนะของการแข่งเกมนะครับถ้าเกิดอะ เรา วัดระยะเวลาไทม์ไลน์นะฮะจาก The Hunger Game นะฮะไตรภาคเนี่ยก็ย้อนกลับไป60กว่าปี นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะไอ้สโนว์เนี่ยฮะประธานาธิบดีสโนว์เนี่ยมันยังหนุ่มอยู่อายุ18เลยฮะ18เนี่ยฮะ18เลยตอน ในหนัง Hunger Game ไตรภาคเนี่ยเขา80ละ80ละนะครับผมอันเนี้ยเขายังหนุ่มยังแน่นแล้วก็กำลังเขาเรียก กระหาย ว่าตัวเองอาจจะเติบโตเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรนะครับผม ไอ้คำว่าแรงจูงใจนะฮะจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรนี่ฮะ นำพาเขานะฮะเข้าสู่เป็นผู้ดูแลนะฮะผมคนเข้าแข่งขันเหมือนกับวูดดี้แฮริสันนะฮะ ในหนัง Hunger Game นะฮะเป็นผู้ดูแลต่างๆแนะนำผู้เข้าแข่งขันว่าจะต้องทำอย่างไรเหมือนกับเป็น coaching อะ coaching ให้กับผู้เข้าแข่งขันซึ่งสโนว์เนี่ยเขาก็เริ่มเป็น coaching ครั้งแรกๆเลยนะฮะ แล้วก็ได้ผู้เข้าแข่งขันนะก็คือลาเชลเซกเลอร์นะนำแสดงโดยลาเชลเซกเลอร์นะฮะผู้เข้าแข่งขันเขตที่12แล้วก็มีการแข่งขันต่างๆแล้วก็เกมอ่ะดูเหมือนไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่ มันจะเป็นยุคเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมมองว่าจะมีตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัวผู้ชายนี่ฮะ ที่ skinhead เนี่ยนะยิงปืนเนี่ยฮะ เป็นตัวละครที่มีความรักแล้วก็ความสัมพันธ์กับตัวของผู้เข้าแข่งขันเขตที่12ซึ่งเล่นโดยราเชลเซกเลอร์ แล้วก็จะมีเรื่อง romance เข้ามาแน่นอนฮะ Hunger Game เนี่ยมันจะมีความ romance เข้ามาอยู่ละ จากในหนังสือของผู้เขียน เขาจงใจจะให้ใส่ตรงนี้เข้ามาเพื่อให้หนังอ่ะมันดูเป็น โศกนาฏกรรมแห่งความรักแล้วมันจะดูเป็น epic ดูเป็นมหากาพย์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็นักแสดงอีกคนเนี่ยที่เราเห็นในตัวอย่างฮะก็คือตัวของวิลล่าเดวิดนะซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นคนใหญ่คนโตเลย ใน องค์กร น่าจะเป็นตัวละครที่มาแทนตัวเพนเนมนั่นแหละฮะ ใน Hunger Game ไตรภาค ใน Ballad of Songbirds and Snakes เนี่ยจะเป็นวิลล่าเดวิดเป็นดาราผิวสีนี่นะฮะพฤศจิกายนนี้นะฮะดูกันได้นะผมไม่พลาดแน่นะฮะสำหรับ Hunger Game นะฮะน่าสนใจทุกภาคอยู่ละ แต่ ภาคนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ดาราใหญ่ละ จะเป็นราเชลเซกเลอร์ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นดาวรุ่ง แต่ไม่เหมือนกับเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นะ เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เนี่ยภาคแรกอะเธอเป็นดาวรุ่งอยู่ แต่พอภาค 2 ภาค3อะเธอได้ออสการ์ ก็เป็นดาราเกรดดังเลย นั่นแหละครับผมไลออนเกตนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะเป็นผู้สร้างนะฮะไลออนเกตเนี่ยฮะ จาก Twilight <laughs> แล้วก็มาได้ Hunger Game ต่อเนื่องเลยจากบทประพันธ์ชื่อดังนะครับ ติดตามดูกันได้นะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ และลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้นะที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ